สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับการตั้ง mark จานไฟไม่ตรง หรือว่าการตั้ง mark ของ โซ่ราวลิ้นไม่ตรงนะครับ ปกติมันจะมี mark อยู่ใช่ไหมครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีปุ่ม mark อยู่ แล้วก็มันจะมี mark จานไฟนะครับ mark จานไฟส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็คือ mark ตัว T ถ้าเกิดว่าเราตั้งโซ่ราวลิ้นไม่ตรงเนี่ยตั้ง mark ไม่ตรงนะครับ มันก็จะมีปัญหาหลักๆเลยก็คือ มันจะทำให้เราเร่งสะดุดนะครับ เร่งสะดุดอาการมันจะคล้ายๆกับรถไม่มีกำลังนะครับรถไม่มีแรง แต่ถ้า ตั้งเยื้องมากเกินไปนะครับ หลายข้อถ้าเกิดว่าแค่ข้อเดียวเนี่ย ก็คือถ้า mark เคลื่อนแค่ข้อเดียวเนี่ยมันจะทำให้รถไม่มีกำลัง อาการคล้ายๆกับรถที่ แบกของหนักหรือว่า บรรทุกของหนักๆแล้วออกตัวไม่มีแรงนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อาการมันจะเป็นอย่างนั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่า mark จานไฟหรือว่า mark ของวาล์วไม่ตรงเนี่ยห่างกันเยอะเนี่ยถ้าห่างกันหลายข้อครับถ้าห่างกันประมาณสัก4-5ข้อเนี่ย หรือว่า2-3ข้อเนี่ยมันจะมีผลนะครับ ก็คือว่ามันจะทำให้สตาร์ทไม่ติด อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะมีผลให้วาล์วนะครับวาล์ว ID วาล์ว ID มาชนกับลูกสูบนะครับ ถ้าเราตั้ง mark ไม่ตรงนะครับ มันวาล์ว ID ที่มันโผล่มาเนี่ยมันจะ จังหวะมันจะไม่ได้กันนะครับ มันจะมาชนกับ หัวลูกสูบนะครับ หัวลูกสูบก็จะเป็นรอยแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นรอยแบบนี้เลย อันนี้มันเกิดจากวาล์ว ID นะครับ วิ่งเข้ามาชนนะครับดูสิครับวาล์ว ID นะครับวาล์ว ID เป็นรอยนะครับ วาล์ว ID เป็นรอยเลยนะครับผมนะครับ ดีว่า ก้านมันไม่คดนะครับก้านไม่คด แต่ว่ามันก็เป็นรอยนะครับ อันนี้คือเกิดจากกรณีที่ เราประกอบเครื่องแล้วก็ตั้ง mark ไม่ตรงนะครับ มันก็มีโอกาสที่ mark เคลื่อน mark ไม่ตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้ง mark ไม่ดีนะครับ mark มันไม่ตรงนะครับ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่า มันเคลื่อนไม่มากเท่าไหร่เคลื่อนแค่ข้อ2ข้อนะครับ แค่ข้อเดียว แค่ข้อเดียวก็มีผลนะครับ แค่ข้อเดียวก็มีผล มันจะทำให้เรา เร่งสะดุดนะครับ ตอนออกตัวเนี่ยมันจะสะดุดเลยนะครับ มันจะกระตุกกระตุกนะครับ แต่ถ้าวิ่งรอบสูงๆก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ ของผมนี่เคยมีประสบการณ์ก็คือตั้ง mark ไม่ตรงแค่ข้อเดียวนะครับ เนี่ยแค่ข้อเดียวเองนะครับ เร่งสะดุดออกตัวสะดุดนะครับ เวลาเข้าเกียร์ หนึ่งเกียร์สองเนี่ยสะดุดเลยนะครับผม ก็ได้ทำการมาปรับ mark ใหม่นะครับ พอ mark ตรงแล้วก็โอเควิ่งได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันระยะมันห่าง กันสัก3ข้อ4ข้อเนี่ยมันจะมีผลแน่นอนนะครับ มันจะสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติด และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลูกสูบมันจะมาชนกับวาล์วนะครับ เพราะว่าจังหวะการ จุดระเบิด คือจังหวะจุดระเบิดกับจังหวะที่วาล์วมันปิดเปิดมันไม่ตรงกันนะครับ มันเลยทำให้มาชนกันนะครับ ถ้าปกติที่ลูกสูบวิ่งขึ้นสุดเนี่ย วาล์วตัวนี้มันต้องถอยออกนะครับ มันต้องปิดสนิทนะครับ มันถึงจะ ไม่ชนนะครับ หรือว่ากรณีที่ overlap กรณีที่ overlap ก็คือวาล์วไอดีไอเสียเนี่ยมันจะปิดไม่สนิทนะครับ มันจะเหลือไว้นิดนึงนะครับ ลูกสูบก็จะวิ่งมารอไว้แต่ว่าจะไม่ชนนะครับ แต่ถ้ากรณีที่ ตั้ง mark ไม่ตรงเนี่ยมันจะวิ่งมาชนเลยนะครับ คันนี้นี่ อาการของคันนี้ก็คือว่า ควันขาวเยอะนะครับ เราก็ได้ทำการคว้านใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ อันนี้คว้านใหม่แล้วนะครับ ผมคว้านใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ ปัญหาของคันนี้ก็คือควันเยอะนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือ mark ไม่ตรงนั่นแหละครับ mark ไม่ตรงเนี่ย ก็คือว่ามันสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราได้ตั้ง mark ใหม่ตรงแล้วสตาร์ทได้แล้ว แต่ว่าควันเยอะก็เลยได้ทำการคว้านใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อาการของ โซ่ราวลิ้นนะครับ หรือว่าตั้ง mark จานไฟไม่ตรงก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ